ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ผม เพิ่งได้นะครับสั่งเจ้าตัว Pink Princess เพาะเนื้อเยื่อมาเป็น Pink Princess Marble นะฮะ สั่งมาจากแลบที่เขาขายนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวมาดูวิธีการหลังจากที่เราได้ ไม้ที่เพาะเนื้อเยื่อมาแล้วนะครับ เขาจะอยู่ในขวดที่มีอาหารเป็นเจลนะฮะอาหารที่เขาได้ก็คือเป็นเจล ที่มีสารอาหาร ที่ต้นไม้ต้องการอยู่นะครับ พอได้มาปุ๊บ มาเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าขั้นตอนต่อไปจากการที่ได้ ไม้เพาะเนื้อเยื่อมาแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับที่ใช้เหมือนเดิมเลยครับ สเปกน้ำมอสนะครับสเปกมอสนะ ชุบน้ำเอาไว้นะครับ ให้ชุ่มๆเลยนะครับแล้วก็ ภาชนะที่สามารถ คลุมได้ก็เหมือนการอบในถุงนะฮะเหมือนกันเลย แต่อันนี้ก็คือจะแบบ มีฝาล็อกแบบนี้นะครับ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเหมือนถ้วยไอติมอะถ้วยข้าวอะไรประมาณนี้ฮะ ถ้วยน้ำแข็ง เดี๋ยวมาดูว่า ทำยังไงนะครับหลังจากที่เราได้ ตัวเนื้อเยื่อมาแล้วนะครับเราก็ เอา มอส ชุบน้ำไว้แล้วก็ ใส่ไปแบบนี้นะครับ เพิ่งเปิดเลยนะฮะ ผมจะเทก่อน โอเค ตัวนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ1ต้น2ต้น3ต้น หนีบเบาๆนะครับเพื่อนๆ4ต้นนะฮะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผม จับให้ดู นี่เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นที่ได้จากเพาะเนื้อเยื่อมานะครับสั่งมาจาก ในเว็บไซต์นะเห็นไหมเห็นลายไหม คือมีลายแต่เด็กเลยฮะ เห็นไหมฮะ Pink Princess นะฮะ ก็ง่ายๆเลย ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ บางคนก็ใส่ถุงมือก็ได้ ปึ๊บ แล้วก็วาง จับวางธรรมดาเนี่ยครับเพื่อนๆวาง นะครับ แค่นี้เอง คุมเขาหน่อย ต่อไป ต้นหนึ่ง คือจริงๆแล้วเนี่ยได้จริงๆแล้วเนี่ยผมได้มา อีกชุดหนึ่งละแล้วก็ทำไว้แล้วล่ะอบไว้ละ ก็ขึ้น ปึ๊บ ไม่รู้นะบางคนเนี่ยเขา เอาไปล้างน้ำนะผมเห็นนะ แต่ว่าที่ผมทำชุดแรกมาแล้วเนี่ย ไม่ได้เอาไปล้างน้ำมันก็ติดอะครับ ใช้อย่างนี้เลย โอเค ก็ <coughs> ผมก็จะแบบ พรมน้ำให้เขาแฉะๆหน่อยนะครับ ครับ แค่นี้นะครับ หลังจากนั้นก็ ปิดฝา ในนี้เนี่ยไม่มีรูเลยนะครับเพื่อนๆ คือ หมายความว่าไม่ได้เจาะรูไม่ได้อะไรเลยนะฮะก็ใส่ไปแบบนี้ นี่ โอเค ก็ โอเคก็เสร็จแล้วครับ ก็เสร็จแล้วครับกับเจ้าตัว ไม้ที่เพาะเนื้อเยื่อมาแล้วก็เอามาใส่ มอสสเปกน้ำมอสนะครับแล้วก็ ใส่กระปุกไว้แบบนี้แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในที่ ไม่ได้โดนแสงตรงๆนะฮะเอาไว้ในโรงเรือนก็ได้หรือเอาไว้ในที่แบบ เห็นแสงลำไรลำไรอะครับไม่ได้เอาไว้ในที่มืดนะฮะให้เขาเห็นแสงนะฮะ ก็แค่นี้เองง่ายๆก็รอ นะครับ ตามที่เขาบอกมาเนี่ยให้รอประมาณ1เดือนนะครับเพื่อนๆ1เดือนแล้วก็ต้นกล้าเขาเนี่ยเขาก็จะ เริ่มโตขึ้นมาแล้วเราก็ดูก็ได้ครับว่าเฮ้ยมัน โตพอที่จะเอามาขยายพันธุ์ได้หรือยังนะครับ ก็ดูเอาให้มัน มาสักประมาณ2 นิ้วอะ แล้วเราก็เอาย้าย วัสดุปลูกอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาทำให้ดูแต่จะบอกก่อนเลยว่าเวลาย้ายเนี่ยเราก็ย้าย ออกมา คือไม่อบละย้ายออกมาปลูกแล้วก็มาไว้ในที่ลำไร นะครับ แค่นั้นจบ Pink Princess Marble นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับในช่อง my name amp แล้วก็ สวนข้างบ้านฉันนะครับ iG- iamp99 ก็มีอะไรก็พูดคุยกันข้างในนะครับ ส่วนในตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันโตแล้ว เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆว่าเฮ้ยเวลาย้ายกระถางออกมาย้ายจากตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยพออบแล้วเนี่ยเราไม่อบต่อละ เราย้ายมาปลูกปกติเลยนะครับ ปลูกแบบปกติเลยก็คือใช้สเปกนัมมอสนี่แหละ แต่ไม่ให้อบละ แล้วก็รอเขาโตแล้วก็ ขยายพันธุ์เปลี่ยนกระถางไปเป็น step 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 ไปจนเขาโตนะจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเหมือนกันนะครับที่ว่าต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยที่จะแบบ จากเล็กๆแล้วมาโตเนี่ยเพราะเนื้อเยื่อเนี่ยเขาถึงมีราคาแพงนะเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ระยะเวลาแบบ 2-3 วันนะบางทีมันแบบ บางทีเป็นปีอะก็อาจจะไซส์นี้แล้วก็มาแบบ โตเป็นฟุตได้เนี่ยเป็นปีนะครับเพื่อนๆเขาถึงขายกันแพงนะฮะต้นละหลายพันนะ อ่ะโอเคครับก็ฝากเพื่อนๆไปทำกันดูไปสั่งมากันดูนะครับ มีเยอะแยะนะฮะ เจ้าตัว เพาะเนื้อเยื่อเนี่ย โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับ